ดีโควิด <laughs> ยังคงอยู่ในสถานการณ์ของโควิดอยู่นะจ๊ะ ที่ทำงานของเราก็ คือทำเป็นล็อกกั้นฉากไว้แบบนี้นะคะ คือป้องกัน บัดนี้สิกินข้าวก็ต้องเปิดปากออกแล้วบัดนี้ คุยผู้เดียว ข้างฝั่งตรงข้ามงงอีนี่เป็นไรคุยคนเดียว มาเด้อกินข้าว เขากั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้จั่งซี้เด้อ เขากั้นไว้ว่าป้องกันเชื้อ <laughs> ไม่รู้ว่าป้องกันได้หรือเปล่า แต่คือโต๊ะหนึ่งให้นั่งแค่ อ่า โต๊ะเว้นโต๊ะนะคะ มาเด้อกินข้าวพี่เด้อ กินอันปลาน่ะแหม ปลาทูเค็ม จักเค็มบ่บุ กะแดะเอาช้อนมาจั่งซั้นล่ะ ตัวละยี่สิบบาท สุกบ่ล่ะนี่ คือ คือท่าสิบ่สุก อันนี้คือถ้าเหลือกินเที่ยงได้นะคะทุกคน ซิดใส่เสื้อฉันซะเนาะ อืม แซ่บอยู่ มาเด้อ อืม เค็ม <laughs> เค็มกะด้อ สิได้บ่เปลืองอะ เดี๋ยวนะ เขาก็มีหอม มีพริก คาดว่าน่าจะกินครึ่งตัว แซ่บหลาย ข้าวเหนียวสองห่อพู้นเดะนี่ เข้างานแปดโมงนะคะ อืม เค็มเค็ม บ่เปลืองข้าวดอกจั่งซี้ ข้าวสองห่อก็บ่เปลือง อืม มีพนักงานบางส่วนเขาจะหยุด หยุดวันที่สิบ สิบสาม ถึงสามสิบ ของเราคงจะไม่หยุด ผมจะใส่บอกพริกพร้อมเด้อบัดนี้ กินไปกินมาง่วงเด้อบัดนี้กินข้าวเหนียว อันบ่เคยซื้อข้าวเหนียวจักเทื่อ ข้าวเหนียวห้าบาททำไมได้น้อยจังวะซั่น เขาไปซื้อข้าวเหนียวเป็นโล ไปทำข้าวต้มมัดนะคะ ถึงได้รู้ ข้าวเหนียวโลละห้าสิบบาททุกคน แพงบักคัก มาเฮ็ดงาน อัน นับแต่มื้อหยุดเด้อ รอแต่ว่ามื้อหยุด แบบอยู่นำหมา เบื่อ หมดแล้วเด้อห่อหนึ่งบัดทีนี้ มันสิบ่อิ่ม สิบ่ใหญ่ เอาอีกห่อหนึ่งก่อน เห็นเด้อ ปลาเหลืออยู่ครึ่งตัว เหี่ยใส่เจ้าของซะเด้อสู เห็นเด้อ ห้า ห้าบาทก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน กินปลาทูเค็มนี่แหละเด้อ อีกครึ่งตัวเดี๋ยวเราเก็บไว้กินตอนกลางวัน ประหยัดบ่ <laughs> อย่าใส่เงินหลาย มันสิจน อืม เห็นไหมเหลือครึ่งตัว อันครึ่งตัวไว้กินตอนตอนเที่ยง เดี๋ยวซื้อข้าวใส่ถุงไป อันผู้ที่ได้เงินห้าพันนั่นก็โพด คนที่บ่ได้ก็หาวรอบัดทีนี้ รอแล้วรออีกบัดทีนี้ โอ๊ย รัฐบาลห่ามึงเอ้ย อันผู้ที่ช่วยน่ะห้าพันน่ะ มันแต่คนฐานะดีแหม แต่งตัวดี การศึกษาดี ห่าหัวปอบมึง จักเอาอิหยังมาอนุมัติเขาดอกเฮ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ คนยากจนแท้แท้ก็บ่ได้บัดทีนี้ อืม เอาครึ่งตัว มากินตอนเที่ยง เบิดแล้วข้าวเหนียวสองห่อ จิ้มน้ำมันเถาะ นี่เด้อ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อืม หมดแล้ว บัดนี้เอาครึ่งตัวนี่ใส่ถุงบัดทีนี้ อืม เอากินตอนเที่ยงได้บัดทีนี้ นี่เด้อ ประหยัดมาก ยี่สิบบาท ได้สองคาบพู้นเด้อพี่น้อง ซีกละสิบบาท อืม มื้อเช้าก่อนเริ่มงาน บักหุ่งเด้อ บักหุ่งบัดนี้ บักหุ่ง กินบักหุ่งบัดนี้ ล้างปาก สิบบาทผอมเพรียวหุ่นดีมากเลย พี่คะหั่นไหมคะ โอ้ยหน้าอย่างเงี้ย <laughs> บ่ต้องหั่นว่าซั่น หุ่นนี่บ่ต้องหั่น หวาน โอทีเป็นศูนย์นะจ๊ะ โอทีเป็นศูนย์ บ่มีโอ จักมื้อ บางมื้อก็มี อืม ดูดมือด้วยทุกคน อิ่มอยู่ได้ข้าวสองห่อ เลิกห้าโมงไปก็ไปทำขนมนะคะ วันนี้มีกล้วยอบเนยโรยเกลือ ฮะ กล้วยอบเนยโรยเกลือค่ะ ตอนเย็นจะไปห่อข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มมัดที่ไม่มัด เพราะคนที่มีเงินห้าบาทก็กินได้ แต่ใหม่ก็เลยบ่มัด ตอนเช้าใช้เงินยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทละ แต่ตอนเที่ยงใช้อีกแค่สิบบาท พอใส่สำนีพอมือละ มือละห้าสิบบาท เบิดออดหลอดบัดนี้ โอเค ทำงานได้